ายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC มาจะเกิดก่อน
เห็นแม่เงียบไปเบ้อเอ็ดคืนได้
เวลาเขาสิสอนเพิ่นติ สบายดีป้าจอย วาสนาก็รับเป็นที่เรียบร้อย ใช้สบายดียัง ช่ำซีเมนต์แล้วเนาะอ้ายตัวน่ะ
จักย่างอาบน้ำบ่เมื่อกี้นี้ได้ย่างไปใช้เมื่อกี้นี้
ใครดอกแบบน้ำอาบน้ำกับบ้านโคกเจริญแล้ว เนาะบ่มีสบายดีเด้อทางนี้ อันนี้ตำมะลิบ่หรือตำเล็ดนี่นะ บ่
บ่เห็นเพิ่นแกะกระเทียมก็พริกแค่นี้ก็เลย
แทนเมียเมียเห็ดบ่ได้
เมียเอาลูก
เออดีดีดีจ้ะ
เมียเป็นไฟเฮ็ดบ่ได้
จังหน่อยก็ไปนะก็ตำพริกแค่นี้ก็ไปนะ
เอาบ่ตามกินบ่ซะ
กินเยอะนี่นะจักสิใช้เครื่องเพิ่นก็ได้เพิ่นเอาแต่ พริกกับกระเทียมใส่รถ ยาเชื่อเนาะตำให้ซำนี้ก็
มักเล่นน้อยเนาะใส่
เนาะเครื่อง
ยังเอ้ยนะใบกระเทียมบ่หรือใบผักบัวนั่นน่ะในกระสอบนั่นน่ะ
ใบผักบัว
อ๋อผักบัวบ่นึกว่ากระเทียมนะ เฮ็ดหยังกินอันนี้นะต้มปลา
ตบ
ปลาเพิ่นไม่เห็นหน้าพุด
โอ้เฮ็ดข้าวปุ้นบ่ โอ้เต้นระวงกินข้าวปุ้นเด้บ่เต้นก็บ่ได้กินบ่ เนาะ เฮ็ดหยังซะปะ โอ้ต้มข้าวต้มใช่ปะ ต้มซำนี้ มกขี้ปลาบ่นั่นน่ะ
มกขี้ปลา เอาขัวเอาของมกเอา
เออ มกขี้ปลา อ๋อเพิ่นผูกน้ำกันเลยบ่น่ะ ผูกวันเดียวก็ดีคือกันเนาะบ้านไก่ ยังฉันแกงไก่
คอนซอง
ไก่ผ้าคอนซอง
เฮ้ยขี้เกียจเด้แอบเงียบเฮ็ดเบิ
ผักขวัญซองติก็เฮ็ดคือบ้านคำเฒ่าว่าผักขวัญตั้งว่าสามอันพุ่น
สามผ้าพุ่น
เอ้าอยู่พี่กะซองเพิ่นเมื่ออยู่พุ่นกับเมียหนึงกะสามแล้วว่ะ เมื่อพุ่นกะสูตรอีกไร
มาบ่ได้เมื่อเหยียบเพื่อน
เออ
ผมมาบนผูกแขนได้มา
อ๋อเฮ็ดอยู่นี่เลย มักเล่นเอาอยู่บ้านเฮาบ่หรือมักเล่นอยู่ซิโน่นี่
เอาขึ้นมาขึ้นมา
มากินนี่บ่ ปลาเละบ่เละอันนี้ โอ้จังพอแล้ว ถ้าใส่รถจักรก็ห้อยเอาแบบที่หลังไปใส่ก่อนนี่ เนาะ ก็เละเลยเนาะ
กะลำกระทงนึงนะ
ห้อยห้อยห้อยเอาให้แล้ว ข้าวปุ้นเพิ่นจักโลอีนะ
โอ้ยรับรอง
ปุ้นแห้งบ่ เออ จักโล
จักรู้
อันเอามาลวกไว้แล้วลวกป้าเลิกทำมาเห็นนั่นลวกไว้แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ลวก
เป็นกระสอบมาบ่
พุ่นนะ
มันคำเดี๋ยวมันเนี่ย
ขึ้นมากันเลย
ไปเอาหุงเพิ่มข่อยมาเนาะ โอ้ยบ่หวานดอกลุงบุญเฮ็ดนะ
หวานใส่หน่อยนึงเพราะมันมีเชื้อมัน
โอ้ยเราสินักตัวนี้
นักกะจองยาวตื่นได้ข่อย
ว่าเป็นนัวแซ่บมันมาตาม
เออ
เห็นบ่
โอ้ยเป็นนัวนั่นใส่ลายเด้มันใส่ลายมันก็หวานเด้
ใส่ลายหวานนั่นน่ะ
เป็นนัวนั่นมันใส่เอ้า
มันได้หวานได้
โอ้มีตู้ ยัง
แม่นไผฉันดอกแม่นเจ้า
เหมือนไผ่เพิ่นว่า เดี๋ยวมาเหม็นไผ่เพิ่นว่าจนตื่นว่าไรเพิ่นน่ะ
เอาลานสิพ่อนวงเด้อว่ะ
เอาไล่บ่หลาน
ได้แล้ว
แม่นบ่ทันหลานอยู่บ่นี่
เรารับปากได้เอาว่าซีเรียสให้เรา
อ้าวดูนี่สิดังหลานน่ะ
น้อย
เลี้ยงได้แล้ว
เลี้ยงได้แล้ว
บ่ได้ธรรมดา
โย่
เชื่อเราอยู่นะ
สิรับเลี้ยงฮอดอัน
วาสนา
บ่ได้แม่นหลานเด้เลนแน่นะ
หลอดบ่จักบ่
เป็นหลอดลาน
สุเจ้าน่ะหลานสุเจ้าน่ะ
เด่น
อันนี้เลนอันนี้
ยัง มากยัง
อ๋อต้มข้าวบ่น่ะโอ้ยจักซี่ข่อยเอาบ่ฮู้ข่อยมาได้เนาะ
นี่ไง
อยู่เฮือน ข่อยจักไว้ กับมักเล่นน้อยข่อย ปลาแดกมิน
กิน
ถ้าปลาแดกนั่นน่ะตำแซ่บเนาะ หักแต่ว่าโอ๊ย น่ะหมากเดียวน่ะไว้จังซั่นน่ะเนาะบ่แม่นมันเทิมมาบ่น่ะ
เนาะ บ่ได้ได้นั่นยายเฒ่าเราห่วงก็หยัง
บ่ตุเจ้าห่วงบ่ เออรถนี่ทั้งที่สิว่าบ่ได้ห่วงแล้ว ถามว่าเจ้าห่วงบ่เออเราอะ
เออ
เนาะ
เว้าดีแล้ว
ลงมาแรงก็ล่นนะนี่นะเต้นวงจะเนื่อนเสียงตู้ก็ล่นไง
กินเบียร์จะแก้วสองแก้วอะมึงคงบ่ได้ย่านจังนี้บ่ว่าห่วงหรือบ่ห่วงบ่
พอน้ำพอดีบ่ได้กินเนาะ
พูนตัวน่ะดกซ้ำพุ่นน่ะ
ร้องแล้วอะ
เห็นบ่ตัวน่ะ ใบก็บ่มี
ใส่ลายแซ่บลาย
โอ้ตุเค็มได้ปลาแดกนี่นะ
เค็มบ่
เจ้า
มุงไม่ได้หลายเด้อ
นี่เด้
อันนี้จะว่า
เจ้าใส่น้ำปลาแล้วนี่
บ่ได้
เออบ่ต้องใส่ค่ะ
ใส่พอแล้ว
จักพอบ่พอแล้วชิมบ่
ข้าวตามก็มีอย่างในเครื่องมันนะ
จักจังหวะน่ะมีเท่านี้แหละ
พยายามไปกิน
มีบักนาว
ผสมกับเข้มนะเห็ดนะ
ข่อยอยากได้ปลาแดกนั่นเด้เนาะ ปลาแดกกัน
ไม่ได้ยินเสียงโคกที่บ่
ปลาแดกกันเนาะแซ่บได้กระปูลอยนะ
แซ่บแซ่บนี่
มันหอมได้ไปเถอะ
แดกปูลอยละ
แบบเฮาบ่ได้ปรุงอย่างไรนะ
นี่ยัง
ใส่ลาย
แล้วหายร้านแล้ว
ก็เป็นยังหัวแซ่ไปก่อนบ่
แต่ทุกคนลวกไว้
ใส่ลายแซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย มา
ใส่ลายแซ่บลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยดิ
จิ้มลงตู้
อ๋อชิมดูตู้เพิ่นว่า
นะกันบ่ได้กิน
น่ะเอาตัวเละหนะใส่มักเล่น
อยากตำเลย
พอตามเลยเนาะ
ตำแล้วตำเลยลูก
นี่ถ่าตำมือกันย่อกินแล้ว
ไพ่ตัวว่าใบกระเทียมกินนี่ ตัวเขาว่าไพ่มี
นี่บักลิ้น
มีนะกระเทียม
พอแล้วมั้งเฮ้ย
ใบกระเทียม
เนาะ
พอแล้ว
เอาบ่วงมาลูก
ทำดีคือพ่อดีคือ
ใช้บวงอยู่ใช้
เอาจองนะ จองคนกัน
ถิ่มใช้แล้ววนตัวมันเละ ใช่แล้วตัวมันเละ
มันลายเลยนะ
อ้าวตัวมันเละตัวมันบ่เละผัดใช่ขนาด
กันนี้อีกกันนะ
โอ้ตัวมันเละบอกใช่บ่ใช่ไปจับตัวมันบ่เละใช่
พอแล้วนะ มันจีบ่แซ่บมันใส่ลาย
เพราะชาตุเดี๋ยวเพิ่นตำบ่แซ่บห่านเดี๋ยวไปตู้แล้วจับใส่ <laughs> เดี๋ยวแล้วมันตกลงไปตู้แล้วจับใส่ปั๊บเลยจังเลยฮะ
รถบวงกระซ่าได้บุ คนมาก็ถ่าย
มันก็ยวกบ่ได้แล้วแบบนี้วะเนาะแน่
เป็นยังสิบ่ได้
โอ้ยขี้ได้บุญเบิก
เออ อ่ะ เออวันนั้นประมาทแล้วเด้อ ชี่แล้วอ่ะ โอ้ยบุญด้วยเหรอวะแบบซี่แบบซี่แล้วอ่ะ
บ่ได้รับหนึ่งเข่าคนหนุ่มกินชูมื้อ
คนนมหรือว่าบ่ได้นั่นติ
คนหนุ่มน่ะนอนตื่นชัวร์ทันที
เชื่ออยู่
แม่นความเราได้นี่
เป็นไรที่คนถามว่าจะออก
มื้อนี้
ใครได้เอาหายบืนเนาะ
บุญบ่มื้อนี้นะเฮ้ย
บุญมีอื่น
ยันแต่จางเลยเนาะที่มันเลย
กลิ่นหอมมาเลยกลิ่นหอมมาเลย
อันนี้ใส่เลย
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว กาจองเอ้ามีตู้ชิมมาดิ
ชิม
เบิ่งมีตู้ชิมสิเป็นได
อ่อนเกลือป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้อยนึงใส่จัง
แม่นบ่
บ่นะเฮ้ยพอละ
เอาเลย
พอมันเข้มประเด็กเลย
เป็นประเด็กบ่ใส่มะนาวบ่
พอแล้วพอแล้วแซ่บแล้วบ่บ่พอ
บ่ใช่ป่ะ
บ่บ่
นัวเลย
แซ่บแล้ว
เป็นบ่ใหญ่เป็นได้หลัง
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
มีจองหอยอยู่
แซ่บแล้ว
เซ็ตเซ็ตเซ็ต
เฮ็ดรับมันเฮ้ย
มันต้องแบบนี้ตำบักหุ่งนะ
อย่าเลยยังเวแล้วงานคกแตกก่อนนะเฮ้ยเนาะมา คกปากไป
แซ่บหรือป่ะ
แซ่บแล้วยังว่า
ไปเอาอันจานเด้อจานอยู่ใน
แซ่บแล้วนะ
แซ่บเลยกะตักทำบ่แซ่บแล้วเอาใส่อีก
จานเราอยู่ในเงินเรา
โอ้ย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 โอ้โห หมองโยนสากลอย สากลอยอ่ะดิ เลื่อนสากลอย แบบว่าตำแล้วก็คือแบบ ไม่ชนนะเดี๋ยวนี้หาหมอง แล้วป้าไปเอาจานอยู่ นาน
ชิมกัน
นานเป็นจังไดเอ้ยชื่อ เลย แซ่บอยู่ติเฮ้ย
แซ่บอยู่ได้
เฮ้ย
เออ เบิ่งเชิงว่าสิบ่แซ่บบ่มีนะ ตอนตำพริกเพิ่นว่าบ่เป็นตะกินดอกเพิ่นว่าอะไร พอกินแล้วโอ้แซ่บอยู่เนาะเพิ่นว่า
แซ่บอยู่เนาะ
ขึ้นเท่านั้นแหละที่ตำ
เราก็แซ่บอยู่ล่ะ
เฮ้ยอันนี้บ่เอาถ้วยบ่ เอาถ้วยเอาจาน
บัดเท่านั้นได้ตำหุ้งเนาะ
ตักหลายบ่ตักจานเอาจานดีกว่าเนาะมันจึงได้กิน
เอาจานเดียวป้าเราไปเอา
ก่อนให้ไปเอานะ
ป้าเราไปเอาจานเดียว
ลูกกินบ่
บ่กิน
บ่กินบ่อยากกินจัง
อยาก
เด็กแกงไก่แล้ว
แกงไก่แกงหมู
เด็กแกงไก่กันในหม้อค่ะอยู่สนมีอยู่เราอยากอะไร
เนื้อจักเล่มเขียว
ยิงไงเอ้ย
เขียว
เราแหน่นเขียวเราแหน่นใด
เขียวหยัก
ยังไงอีเดือนเนาะเราตอนนั้นนะว่างเด้อคาคอเด้อโอ้บางคนยังบ่มีเขียว
ข่าวนี่บ่บังเลยไอ้ไม่หนึ่งไอ้คำหนึ่ง
ยังบ่มีเขียวเพิ่น
เบิ่งน้ำกล่องมันหลายอยู่ตะกี้
ยังเขานะ
เขานี่
เบิ่งดูบ่จอยในกล่องโฟมนะมีบ่เขา
บ่แม่นบ่แม่นครับ
ฮะ เอาว่าในกล่องก็มีแต่
คนจะนี่บ่จับเขานะ
ได้บ่นี่
กินบ่เบิดนะ
โอ้กินบ่เบิดดอก
พอได้กินอยู่เนาะ
แดดให้เนาะหม่องเพิ่นเฮ็ดนั่นก็
บ่ตอนแรก
ตะกี้มันหุ่มได้เพิ่นมาเฮ็ด
กิน
เป็นยังเนาะเฮ็ดกินพอ5 ชั่วโมงเนาะ
เขาก็ออกมาอยู่ในเนาะ
เริ่มเลย
เออเริ่มเดี๋ยวมันยังสิห่มอยู่บ่เลย
อ๋อซุ่มแก้มซุ่มเคยก็พอดีแล้วมันก็ทำ
มียังเฮ็ดหมากกระทันบ่
ท่านเน่านะ
ทันเน่า เน่ากระยามันได้แล้ว
นะตักจาน หลายบ่
หลายผ้าอยู่ได้พอตักเบาๆเด้อ
ตักพอดีเอาเจาะเอาเจาะ
ว่าหลายผ้าเลย
ของแซ่บมันต้องตักหน่อยเนาะ
ตามหาช่างแห้งกันเนาะ
โอ้บ่ได้เลยคำตัก
ตักพอดีเอาเจาะเอาเจาะ
บ่
เจาะ
คำคนตามแซ่บน่ะมันสิตักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มัน
คำ
ไปตาม
คนตำบ่แซ่บน่ะมันสิตักหลาย
ใส่จานแล้วก็เขา
นี่ อันนี้
ตักหน่อยกินพอดีกินฮอดดิ
เห็นบ่ในห้างเพิ่นน่ะเพิ่นตำน้อยๆเพิ่นฮู้ว่าเพิ่นตำแซ่บ
จานเราก็ได้เนาะ
จะได้สั่งอีก
เชะเชะมากู
ใช่มาเจ้า
แกะนี่เนาะ
โอ้จะมั่มกินยังล่ะ กินข้าวจี้ปลาเตนึง
นี่พี่น้องเอ้ย
ยายไปแล้วทางตีนวาสนาวาสนาเห็ด ปานกามาเห็ดตุบเลย
แซ่บแล้วนะตำหุ่ง อันนี้กำลังแกะเกี่ยออก
หมอให้ของสาวบัวบ้านนี่
หม้อน้ำข้าวปุ้นบ่นะ
นั่งพุ่น เสียข้างอีกหม้อนึง
อ๋อ
เอาเรียบร้อย
เอาใส่เลย
เรียบร้อยใช่เอาไปทางไหน
นี่อายุเท่าตัวนี้
ฮะยุบใส่
ว่าแม่นว่ายุบใส่จานป่ะจ๊ะ
ไม่เอาต่างหากบ่
มันกระเปียกแล้ว เอาดีนะเอาจานมาดูลุงบุญ จานมาดู
อยากนอนบ่
นอนน่ะ
หอมเลย
เอาก็ บอล มันเป็นสูตรอันนะอันแซ่บเด้ถ้าว่าสูตรบ่แซ่บเขาตำร้าย
หลายกว่านี้ดิ สูตรแซ่บคุณเนาะ
ตำลายนะบ่แซ่บตำหน่อยนะมันแซ่บ
ใช่ด้วยบ่นะ ฮะ ไผ่ต่ำนะ ผู้สาวยังนะ สนามบ่ สาวยังจ้ะ
ทำได้ทางไปนะ
อ๋อ อ๋อ
ว้าผู้สาวผู้ของน้ำนี่ไหน
เอาไปจักเนาะ สาวกับเจ้าผู้ใดเป็นผู้สาว
จักรู้ ว่าจักมาเห็นเขาตั้งมือน่ะ
ไปเด้อไปเด้อ
เอา
เอาเด้อผักเด้อ
อันนี้ไม่ผัก เอาบ่ผักสลัดเอาบ่
เอาผักก็ดีแล้วผักกะหล่ำ มาเอาไปเด้อ เอาแกงไก่นะ ยังตักอยู่ เอาเราได้
เอาเขาแล้วบ่มีไอ้กิน
ฮะ
ในบ้าน
ผัก
งานเป็นงัวบ้านบ้านกันเนาะ
หวานเป็นนัวน้ำตาลละใส่น้อยเดียวนะ
บานเป็น
น้ำตาลละใส่น้อยเดียวนึง เอายังอันนี้โต๊ะนี้คือมีแต่ข้าว
ผ่านบ่สบาย
ให้แกงไก่นะ
เขากินกับเบียงนะ
อันเด็กแกงไก่
ตามผู้แกงใช่ป่ะ
คนเลยจานก็บ่ติ
คือมีแต่จานเข่าโฮมแต่จานเข่าแท้ เดี๋ยวแกงไก่บัดนี้
บ่
ฮะ
แต่มันจะเป็น
จักแล้ว
บ่ผิด
อยู่ในเฮือนพุ่นเหรอวะ
ในเฮือนบ่
มีแต่เล่าผู้เดียวนี่ว่าบอกสองคนประมาณ
สอง
เล่าไปให้ทุก
สามบ่ก็ไปใส่ไปกินนอก
ให้แกงไก่
เด้เราตักอยู่
ฮะ
เราคือมาสามคนกิน
เราตักอยู่
เจ้ามาสามเอาเข้าไปเห็นซี่
เห็นสี่ป่ะ
ไอ้ซี่ น่ะถามเจ้าตู้
แม่แม่สิได้ผัวครับเมียกู
เอาบ่
เขาบอกว่าชี
แต่
บัวว่าชี
อืม
มาเคยจำ
น่ะ
มึงก็ไม่ได้ข้างแม่แต่ได้
กินกินมัน
ได้ดอกอะไร
ไม่ก็
กินกินกิน
ทำเพื่อกินนะคะ
กิน
จะกินได้จอน
กินที่นี่แล้วอยากน้ำใดคนก็กิน
บ่
ให้เห็ดเบิ่งเช็ดบ่
เออ
นี่ตำหุ่งร้านไส้
แกงไก่อันนี้เป็นไผ
จังแม่นไผแกงไก่
อะไรกับเจ้า ไร
บวงบวงได้บวงสองขั้นแน่ แล้วเอาไปแล้วค่ะบ่ลุงบุญ แกงไก่นะ
ไปถามยามนี่ ว่าคำคอยป้าไปป่านได้กันโยจะมาคอยกันหนีเจ้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอยู่
ไก่ควัน
ยังไก่คนนั่น
ไปไกลจะไหนไก่ควัน
ไปเอาไปแล้วบ่
มันมากี่วันมันหนักกว่าเบิดหรือบ่วะ อันนี้แหละเขาแกงนะ
เดี๋ยวต้องแน่ครับ
ไก่ลักไป ลงหม้อเขาว่าไก่ลักไป
ให้ว่าหลักไปดิ เอาแล้วบ่ เจ้าเลย มาได้ไหม เอากินจ้อยอ่ะ
บ่ต้องให้จะโคตรกินไตก่อน
ไปก็หาเรื่องมาบุญกิน
เออ บ้าเลยเนาะ
บุญตามลุงกับบ่
ฮะตามหุ้งมาโคบ่
เขาหาเรื่องบุญว่าบุญกินไก่
ยังเห็น
มันเบิดมันหุ้งบ่
คือบ่มีตอนใจ
มันเบิดมันหุ้งบ่
บ่ได้ว่าได้หงนะว่าแต่ต่อซับหั่นแหละ มาซิมเบิ่งก่อนเนาะ
มันหมากมันนะ
บ่ได้เบิดได้หมากมัน
บ่ได้จำ
น่าจำบ่เบิด น่ากินบ่เบิดจำหน่อย
กินน้ำกันแล้วนะ
ระหว่างนั้นมาพาพอดีได้กินเด้อมันทุก
กินอะไร
จำร้ายมันกินบ่เบิดแล้วมันสิกินไม่ชื่อ มันบ่คือกลางคืนแล้วมันหลายคน
กินได้บัดนี้กินข้าว กินตุ๊
แม่ก็
นอนเด้อ
กินอยู่
นั่งเผาลานบ่
เอากินข้าวนั่งน้ำกัน
ออกมากับเพิ่นรู้ออกมายัง ตัดไม้มาให้ครอบลูกคนอยู่
ฮะ
ลูก
เฮ็ดยัง
ไป
ตัดไม้มาให้ครอบลูกคนอยู่
ไก่เถาบ่
ลูกไผ
มาแล้วบักข้าม
เนาะ
ลุงชมบ่
เออ
ย่างแน่เนาะบักอันนั้นเนาะ ตีเนาะ
บัก
อาติ
ใช่ขบวนน่ะมันแม่
อาติบ่ แม่นบ่วะ
นี่มันคือหันนี่
กินพุ่นได้
อาติบ่
เอาพี่ละตั้งนะ
เอากินน้ำผัว
หอมมันเลย
ไปเอาให้ค่ะ
เนี่ย เอากิน
อยู่ในหลายคนดิ
ลูกไผตำหูแซ่บ
พี่หนาไม่ได้กินนะ
อืม
แล้วมือนะครับ เออ
เอาเป็นตายนั่นแท้ดิ ไปหนาบ่ได้กินนะ
พี่หน่าเป็นทองอีแวนได้พี่หน่าเนาะ
พี่หน้าบ่ได้เฮ็ด มาลง
โอเคพ่อแม่พี่น้องกินก่อนเนาะบัดนี้ จะจบคลิปไปแล้วคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตูนมาหึงมาได้เฮ้ยนี่นะ
มาหมู่
ใช่ตัวมาเลยนะ
แม่นเนาะ ไปละสบายดีสบายดีตุ
สบายดีกินข้าวเด้อสบายดี
<laughs>